สรุปข่าวประจำสัปดาห์ วันอังคารที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นางมารี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ พี โอ ซี จังหวัดอุทัยธานี ผ่านระบบ Cisco WebEx Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานการประชุม เพื่อหารือข้อราชการที่สำคัญของจังหวัด รวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สค.อุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดอุทัยธานี ผ่านระบบ Cisco WebEx Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ สถิติการรับเรื่องกล่าวหาในพื้นที่ การบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเวลา สิบห้านาฬิกา สค.อุทัยธานี มอบหมายนายสุรศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายเศรษฐสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ ให้คำปรึกษาแก่ลูกจ้าง กรณีลูกจ้างไม่ได้รับเงินค่าจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้สอบถามข้อเท็จจริงเบื้องต้น และได้ให้คำปรึกษา แนะนำการปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน และพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รวมทั้งสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามกฎหมาย ตลอดจนอำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้าง วันพุธที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สค.อุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ พัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัดอุทัยธานี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายพีรพล ตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานการประชุม เพื่อจัดทำแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดอุทัยธานี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง พศสองพันห้าร้ ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สค.อุทัยธานี พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมประชุมรับการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นางสาวบุปผาเรืองสุข เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอุทัยธานี วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สค.อุทัยธานี มอบหมายนางสาวนิธิตาชูประเสริฐศักดิ์ และนางสาวจำเนียร เรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ สอบข้อเท็จจริงลูกจ้าง กรณีลูกจ้างมายื่นคำร้องครเจ็ด ว่านายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามกฎหมาย รวมถึงขั้นตอนการพิจารณาวินิจฉัยคำร้อง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะได้เร่งรัดดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิโดยเร็ว และได้อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกจ้างผู้มาใช้บริการ ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สค.อุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างจังหวัดอุทัยธานี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการภาครัฐ คณะอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง และฝ่ายลูกจ้างเข้าร่วมประชุม โดยมีนายพีรพล ตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอุทัยธานี
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง ยูทูบ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี